Get Travel Get your Style เที่ยวได้สไตล์เรา
เปิดรายการวันจันทร์ค่ะ
5 4
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะโมสพิชยากับรายการ Check In In Trend ค่ะ รายการดีๆที่คุณน่าจะต้องมาปักหมุดเช็คอินกันให้ in trend ตามนะคะ แล้ววันนี้โมสพาคุณมาเช็คอินอยู่ที่นี่เลยค่ะ กับพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในค่ะ ไปกันค่ะ
รุ่นแรก
ค่ะ
เป็นตู้ไปรษณีย์ที่เก่าที่
ได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือตู้ไปรษณีย์รุ่นแรกค่ะ เป็นตู้ไปรษณีย์ที่เก่าแก่ที่สุดของไทย ได้รับมอบเป็นของขวัญจากประเทศเยอรมนีค่ะ ในโอกาสที่ได้เปิดบริการไปรษณีย์ขึ้นเป็นครั้งแรกในสยาม ในปีพุทธศักราช 2426 ค่ะ ลักษณะของตู้เนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะเป็นโลหะหล่อทั้งชิ้นเลยค่ะ เป็นแบบสไตล์วิกตอเรียน ซึ่งอยู่ในสมัยของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย ประมุขแห่งอังกฤษค่ะคุณผู้ชม ไปค่ะ ค่ะ มดขอส่งท้ายเช้าวันใหม่ที่แสนจะสดใสไปพร้อมกับตู้ไปรษณีย์ยักษ์ใบนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ